มาพี่น้อง พายุเข้าอยู่เกาะกวมเมกา บักหุ่งมันโลนหลาย ก็สิเฮ็ดจั่งใดไว้ ก็เลยสิมาห่อใส่นี่ ใส่หนังสือพิมพ์นี่ไว้ เพราะว่าสิได้กินโดนๆ เนาะ เพราะว่าต้นบักหุ่งมันล้ม <laughs> ก็เลยสิมาห่อไว้นี่ ห่อจั่งซี้ ห่อจั่งซี้แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้เป็นเดือนพุ้นเด้พี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ นี่ ห่อจั่งซี้แหละ เพราะว่าเฮาอยู่ต่างถิ่นเนาะ ของมันหายากนะเนี่ย เออ ลูกหนึ่งแพงเด้นี่ ก็ไม่ถูกๆ เด้อ บักหุ่งนี่ บ่ได้ปลูกเองนี่ นี่ เก็บ <laughs> วิธีเก็บไว้นานๆ นะจ๊ะ นี่เฮ็ดจั่งซี้ เอาหนังสือพิมพ์ห่อ ห่อจั่งซี้ แล้วบ่ต้องใส่ถุงใส่หยังเด้อ เอาไปใส่ตู้เย็นจั่งซี้เลย อยู่ได้โดน อยู่ได้เป็นเดือนเลยเด้นี่ นี่ เบิ่ง บักหุ่งมันโลน พายุเข้าแหม เสียดายบักหุ่ง ก็เลยสิมาเฮ็ดวิธีถนอมบักหุ่งไว้ กินโดนๆ นะ เฮ็ดจั่งซี้เด้อ บ้านไผมีบักหุ่งโลนหลาย เสียดาย เฮาก็เก็บไว้ได้กินโดนๆ นี่ เป็นเดือน เป็นเดือนกว่าเลยเด้ เป็นเดือน บางเทื่ออยู่ แบบว่าคันอยู่ใน เอาไว้ใส่ในช่องนั้นนะ ช่องที่เขาใส่ผักนะ ช่องธรรมดาใส่ผัก อยู่ได้เป็นเดือนนะ เป็นเดือนพุ้นเด้ บางเทื่อก็เดือนกว่า 2 เดือนพุ้นเด้อพี่น้อง จั่งซี้ ห่อไว้จั่งซี้ วิธีถนอมอาหาร <laughs> ความเสียดาย ความเสียดาย เพราะว่าอยู่ต่างประเทศมันหายากนะคะ หายากแล้วก็แพงด้วยนะ บางทีจะซื้อแต่ไม่มีให้ซื้อนะ <laughs> นี่ คันขวัญยาวสิก็เอาถิ่ม ไอ้มิน ไอ้เด็ดขวัญออก แล้วก็เฮาก็มาห่อ ห่อ แต่อย่าให้เขาเปียก อย่าให้เขาแห้งๆ เช็ดให้เขาจนแห้งเลยเด้ แห้งแล้วก็มาห่อจั่งซี้แหละ ห่อไว้ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ กินได้โดน นี่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ พายุเข้า ตอนนี้ก็ยังลมอยู่เด้นี่ แต่แถวบ้านบ่ค่อยลมแล้ว แต่ว่าแถวอื่นเขาเจ้าบอกลมแฮงๆ เด้ แต่แถวบ้านตอนนี้ซาแล้ว บ่ค่อย ลมบ่ค่อยแฮง แต่เมื่อคืนนี่ประมาณตี 1 หรือตี 2 นะ โอ้โห อย่างแรงเลยนะเมื่อคืนเนี่ย ตึง ตึง ตึงเลย เมื่อคืนนี่อย่างแฮง แต่ว่าตอนนี้ซาแล้ว ข้าศึกสงบลง <laughs> ข้าศึกสงบลงได้ด้วยดี ตอนนี้ ตอนนี้ลมน้อยๆ ลมไม่แรง พายุเข้าก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เมืองไทย ที่เมืองไทยเขารบกับข้าศึก <laughs> ที่เกาะกวมรบกับไต้ฝุ่น <laughs> แล้วก็มีแผ่นดินไหวด้วยนะ เมื่อคืนเนี่ย สั่นตึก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 หน่อยนึงเมื่อคืนนี้หน่อยเดียว ไม่เยอะ แต่ว่าลูกนี้